อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ช่อง นะ ไลน์มาให้ป่ะ ไลน์มาให้ป่ะ ไม่ไลน์ ไม่ตอนเย็นนะปิดไปแล้วไม่เอาแล้วอาจารย์บอกให้เลิกมาแล้ว อาจารย์ให้เลิกเลยไม่สมัครเลย เดี๋ยวขอ เบอร์โทรหน่องเขาก็ได้โทรหาพี่ นะ เรื่องใหม่อ่ะ
ขอขมากรรมครูบาอาจารย์นะครับสักนิดครับ โดยพี่น้องกลัวจะไม่ได้ถวายนะครับปัจจัย ตอนนี้เข้ามาเลยครับที่มีซองอยู่แล้วก็ถวายจากท่านเลยครับให้ถวายจากมือท่าน สวัสดีครับ นะครับ มีไหมฮะชุดต่อไปมีไหมครับ คุณอะไรเอ่ยอ๋อน้องอู นางฟ้าประจำกรุงเทพทั่วไปเดี๋ยวขอประกาศหน่อยลูกให้ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวนะฮะ ไมค์ผมหอนเบาของผมนิดนึงนะ ตรงนี้นะฮะ ขอประทานอนุญาตครูบาอาจารย์นะครับสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะลูกน้องโอ๊ค พี่น้องนะครับที่จะถวาย ปัจจัยกับท่านเอง ช่วยกรุณาเข้าคิวหน่อยนะครับเพราะข้างหน้านี้ชุลมุนครับ ข้างหน้าชุลมุนแล้วถ้าอยากจะถวายกับพระหัตถ์กับมือท่าน ช่วยกรุณาเข้าคิวไม่ห้ามนะครับไม่กัน ใดๆทั้งสิ้นอยากจะทำบุญร่วม ให้เข้าคิวครับข้างหน้านี้รู้สึกมันจะ ขอความเป็นระเบียบนิดนึงนะครับพี่น้องครับอย่าให้ต้องกังวลนะครับ อัตโนมัติเลยครับเข้าแถวเลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ถวายถึงมือครับเข้าแถวเลยสวัสดีครับ เชื่อผมครับพี่น้องเชื่อผมครับ ครับเข้าแถวเลยครับและเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับพระองค์จะ อุทิศกุศลให้แก่ท่านนะครับเอาหางโน้นหางไปทางโน้น เอาหางไปทางโน้น น้องอูครับ น้องอูนะครับเพลงระบำไกรลาศสำเริงนะครับ น้องเอมออนกองสมบัตินะครับ มาเดินทางมาไกลมาร่วม รำอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพด้วยขอเชิญเลยครับเพลงครับ
รื่นเริงฤดีเกษมสุขศรีสโมสร
ระวังอันนี้มันไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮัลโหล ขอเสียงตบมือให้กับน้องฟ้าระบำเขาไพราชนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ พี่น้องเราเองอีกชุดหนึ่งใช่ไหมคะลูกชุดอะไรคะ หนูเด็กหญิงอะไรบอกกับเทวดาเลยลูก
ค่ะเสาวนีเจริญขาวค่ะ ฟ้อนมาลัยค่ะ
ฟ้อนอะไรเตรียมตัวนะคะลูก
ไปวันนั้นเสร็จ ไปในงานไม่ถึง10 นาที มันก็ญาติบวชคนนี้คนที่สามแล้ว แล้วจะมีพี่ชายคนหนึ่งที่ยังไม่บวช ไม่มี ร้อนหรือเปล่าไม่รู้ ร้อนตามบุญขึ้น
ครับ มีมาอีกไหมคะนางฟ้า มีไหมครับ หนึ่ง สอง ทางนู้นมีไหมครับนางฟ้ามีอีกไหมหมดแล้ว หมดแล้วเอาพระไว้บนที่นี่เลยนะครับ ครับเดี๋ยวตอบเลยพี่น้องนิดนึงเอาตรงนี้นะ ไม่เบาหน่อยฮะ ครับเดี๋ยวท่านอาจารย์จะเปิด นะครับ ให้พี่น้องด้วยแหละถ้าจะต่อคิวอยู่อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นไปได้ให้กลับไปเข้าที่ก่อน ขออนุญาตเปิดบุญก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาถวายกับท่านนะครับวันนี้ท่านให้เวลากับพี่น้อง นะครับเอาแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเลยเลิกเดี๋ยวเลยโปรเฟสเซอร์ไป โอเคไป นะฮะเดี๋ยวท่านขอเปิดบุญก่อนนะครับไปยายไปนั่งก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมไว้ พี่น้องที่อยากจะถวายกับมือท่าน ซองให้ถามเจ้าหน้าที่นะครับที่ติดโบก็มีไม่ได้ติดโบก็ได้นะครับไม่เป็นไร อยากจะร่วมนะครับร่วมสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก กับท่านนะครับโดยผ่านมือท่านเองผมก็คนหนึ่งแหละถ้าอยากจะถวายตังก็อยากจะถวายกับท่านนี่แหละ นะครับมันเป็นหอมนะครับผมในศีลในความคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ก็อยากจะเข้าใกล้ท่าน เข้าใจนะครับต้องขอกราบขมากรรมด้วย เนื่องจากพิธีนี้ต้องเป็นฤกษ์ที่ดีเท่านั้นและมีท่านคนเดียวเท่านั้นที่ทราบฤกษ์ ถ้าบอกว่าเปิดบุญก็คือต้องเปิดนะครับ นะฮะให้ความร่วมมือด้วยพอเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะจัดที่ไว้ให้พี่น้องได้เข้าพบท่านนะครับ ฉะนั้นแล้วขอความร่วมมือนะครับ เอาก่อนอธิษฐานจิตก่อนเลยนะครับวันนี้เปิดบุญอะไรเรานึกซิว่าอยากได้อะไรเริ่มหุบเลยครับไม่ร้อนครับ ถ้าใครโดนสุริยเทพแผดเผาเข้าไปโรคร้ายต่างๆก็จะหายในเร็วพลันนะครับ เอานะครับไม่ร้อนครับไม่ร้อนไม่ร้อน นะครับ เดี๋ยวฟังท่านนะครับให้ว่าจะมีเกร็ดความคิดว่าให้อธิษฐานยังไงบางทีวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นวันดีควรจะอธิษฐานยังไงให้สำเร็จแล้วแต่บุญบารมีของใครนะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องฟัง ไม่ใช่เปิดบุญแล้วก็เอาเขาเปิดก็เปิดให้ฟังด้วยมันเป็นเกร็ดความรู้ของท่านเองนะครับ มันเป็นเกร็ดความรู้ของท่านเองเป็นที่จะต้องเป็นธรรมเนียมการปฏิบัติในการเปิดบุญบารมีในครั้งต่อๆไปในชีวิตของท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับจิตใจที่โล่งจิตใจที่ใส จิตใจที่เบาสบายที่สุดณขณะจิตนี้เป็นผลดีที่สุดในการเปิดบุญบารมีพิธีกรรมณสถานที่แห่งนี้หรือทั่วไป ถ้ามีพิธีกรรมเปิดบุญบารมีโดยท่านอาจารย์ทิพกรของเรา ประการแรก ความหดหู่ความกังวล ให้ทิ้งไปก่อนอย่าพึ่ง นะครับ อย่าเพิ่งไปเสียดายมันทิ้งไปเลยตอนนี้เปิดบุญเอาจิตใจใสๆของท่านนะครับและท่านก็จะสำเร็จด้วยบุญของท่านเอง นะครับตอนนี้ก็คณะสุดท้ายแล้วนะครับถือซองไว้ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ถวายกับมือถือไว้เลยครับได้ถวายแน่นอนได้ร่วมสร้างกับท่านแน่นอนนะครับ ตอนนี้ขอเวลาท่านนิดนึง มันเป็นเลิกที่ดีนะครับเลิกที่ดีแล้วท่านให้เลิกที่ดีแล้วก็ต้องเชื่อท่านนะครับ นะครับแล้วก็พี่น้องที่อยากจะเข้าใกล้ท่านไม่ใช่ใกล้จนไปโดนนะครับ ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับพี่น้องอย่าไปโดนนะครับผู้หญิงนะครับ ไม่เอานะครับเราไม่ได้อยากจะ เอาเปิดบุญแล้วให้สบายใจก็แล้วกันนะครับให้โล่งๆสบายๆ นะครับเดี๋ยวฟังท่านนะครับ ตอนนี้เตรียมตัวนะครับเจ้าหน้าที่ดูเก้าอี้ท่านด้วยนะครับ
ครับอนุโมทนาบุญครับ แต่ทุกท่านค่อยรับพรนะได้รับพร